สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ เราจะพามาดูพวงมณีสุกอีกแล้วค่ะ ลูกนี้เราไปเก็บมาได้ตอนช่วงกลางวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันนะคะว่าเนื้อของเขาจะสวยแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญแกะ เราก็เตรียมจานมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลุ้นมากเลยค่ะ ว้าว สีเหลืองสวยมากเลยค่ะ ไหนขอดูชัดๆหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่จะเป็นพันธุ์พวงมณีนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะใส่จานกันนะคะ ชาคริตมีการพิสูจน์กลิ่นด้วยค่ะ หอมใช่ไหมคะ ชาคริตบอกหอมมากค่ะ ว้าว สีสวยมากเลยค่ะ อันนี้ยังเหลืออีกนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่เลยค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่สวยเลยใช่ไหมคะ